คันนี้เป็นของนักเรียนพิเศษอย่าขึ้นผิดนะครับ ตื่นเต้นจังชีวิตที่วังเทียนจีจะเป็นยังไงนะ เมื่อคืนฉันนอนไม่หลับทั้งคืนเลย คงต้องขึ้นไปหลับเพิ่มบนรถหน่อย ผู้หญิงคนนี้ก็จะไปที่วังเทียนจีกับเราเหรอ โคตรสวยเลย อิจฉาเพื่อนร่วมห้องของเธอว่ะ นายสองคนคุยอะไรกันอยู่เหรอ นะนาย นั่นนะสาวน้อยผู้มากับพรสวรรค์ที่มี12ช่องทักษะนะเฟ้ย เป็นคางคกอย่าหวังกินเนื้อห่านฟ้า พี่มัวทำบ้าอะไรเนี่ย ปล่อยให้รอตั้งนาน โทษทีเจอคนรู้จักนะ <laughs> ฮ่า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  นักเรียนที่วางกระเป๋าเสร็จแล้วรีบขึ้นรถเลยนะครับ อีก10 นาทีเราจะออกเดินทางกันแล้ว ครึ่งชั่วโมงต่อมาระหว่างทาง คนขับรถไม่ได้บอกเลยว่าจะขับไปที่ไหน แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าต้องนั่งนานเท่าไหร่ นั่งเฉยๆมันน่าเบื่อจะตาย หวัดดีพวกเธอชื่ออะไรกันเหรอ หือ น่ารักโคตร สวัสดีครับ ผมชื่อเจียงเซียว ยินดีที่ได้รู้จัก นั่งรถนานๆ น่าเบื่อเนอะ เรามาคุยกันเถอะ ฉันชื่อสวีชวน พ่อแม่เป็นสมาชิกทีม นักต้อนวิญญาณ หลานเย่ รู้จักรู้จัก ผมนับถือพ่อเธอมากเลย ช่วยเล่าเรื่องของเขาให้ฟังหน่อยได้ไหม แฟนคลับตัวยงสิเนี่ย พ่อเขาโปรด่านไหนเหรอ ยายตัวแสบอย่าหักหน้าพี่ ความจริงพ่อผมชอบพูดถึงทีมหลานเย่ในจดหมายตลอดเลยนะ แถมยังบอกด้วยว่าพ่อของเสี่ยวซวนร้ายกาจมาก จริงเหรอ มีคนรู้จักเรื่องของพ่อเยอะขนาดนี้เชียว ผมน่ะอยากเป็นนักต้อนวิญญาณที่เท่เหมือนกับพ่อแม่ของเรามาตั้งแต่เด็กเลยละ ถ้าเรารู้จักกันเร็วกว่านี้เราน่าจะสนิทกันตั้งแต่ก่อนแบ่งห้องเนอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันให้คอนแทคไว้ อยากรู้อะไรก็ถามได้เลยจ้า ดีจังครับ เจ้าหมอนี่จีบได้ไร้ชั้นเชิงสิ้นดี ก่อนหน้านี้ทีมนักต้อนวิญญาณคืออะไรยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ตอนนี้พูดได้น้ำไหลไฟดับ เดี๋ยวแม่ก็ฉีกปากซะหรอก อย่าสิ จะว่าไปพวกเธอไม่รู้สึกว่ามันแปลกๆเหรอ เมืองเรามีอุโมงค์ยาวขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่มันปาเข้าไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เอ๋โทรศัพท์ฉันไม่มีสัญญาณด้วย ผิดปกติเดี๋ยวฉันลองไปดูข้างหน้า ลุงครับ เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า ทำไมอุโมงค์มันยาวจัง ปกติมันก็ไม่ยาวนะ กระพริบตาทีเดียวก็พ้นแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นทางออกเลย ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว รถอีก2คันที่มาด้วยกันก็หายไป ก่อนหน้านี้รถทั้ง2คันยังอยู่ข้างหน้าอยู่เลย อยู่ดีๆมันก็หายไปเฉย นี่เป็นโลกที่มีวิญญาณหลอกหลอนอย่างโจ่งแจ้ง เจอแบบนี้ฟันธงได้เลยว่าโดนผีหลอกเข้าแล้ว ลุงคนขับครับ เรามาผิดทางหรือเปล่า ทำไมโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ ของฉันก็เหมือนกัน แถมจู่ๆก็รู้สึกหนาวขึ้นมา ไม่ได้เปิดแอร์สักหน่อย ไม่ใช่แล้ว หยุดรถเลยครับ เกิดอะไรขึ้นเบรกทำไม ผีอาละวาดเหรอ เอาอาวุธออกมาเร็ว บ้าน่า อย่ามาหลอกกันนะเว้ย ระวังไว้ก่อน ไม่เสียหาย อุโมงค์ที่ไม่มีทางออก ใช่ผีแน่ๆ ต้องลงไปดูไหม น้องชาย หยุดรถแล้ว ต่อไปต้องทำยังไงล่ะ ทุกคนไม่ต้องกลัว พวกเราเป็นนักเรียนพิเศษของวังเทียนจีกันทั้งนั้น ขอแค่อยู่ในนี้ไม่วู่วาม วังเทียนจีต้องส่งคนมาช่วยแน่ ใช่ รุ่นพี่ของพวกเราเป็นนักต้อนวิญญาณแนวหน้ากันทั้งนั้น เราคือผู้สืบทอดนะ ต่อไปเราจะเป็นรากฐานที่สำคัญของนักต้อนวิญญาณวังเทียนจีไม่มีทางปล่อยให้ตายอยู่ที่นี่หรอก ใช่ รออยู่ในนี้แหละ แค่ไม่ลงรถเราจะไม่เป็นไร อยู่เงียบๆดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆ มาอีกแล้ว มีความสยดสยองที่ไม่รู้จักอยู่เต็มไปหมด ท่ามกลางความมืดมิด ในเวลาแบบนี้แน่ใจนะว่าจะลง เขาพูดถูกพ่อแม่ของนักเรียนพิเศษ สร้างคุณประการที่ใหญ่หลวงกับผู้คนไว้มากมาย วังเทียนจีไม่มีทางนิ่งเฉยกับอันตรายของพวกเรา แต่เงาไม่มีทางยุให้เราลงจากรถโดยไร้สาเหตุ รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เปิดประตูครับ ทำอะไรของนาย ปิดประตูเลยนะ นายไม่รู้หรือไงว่าที่นี่มีอะไรซ่อนอยู่ ฉันจะลงไปสิ มีอะไรไหม เสี่ยวซานไปสี่ไหม จู่ๆเจ้าหมอนี่ก็พูดจาแปลกๆขึ้นมา เขาคงค้นพบความผิดปกติบางอย่าง ดีเลยกำลังปวดอยู่เหมือนกัน ในเวลาแบบนี้ยังกล้าลงไปหาที่สี่กันอีก บ้าไปแล้ว อยากตายก็ตายไปคนเดียว อย่าให้เราเดือดร้อนด้วยนะ พวกนายสองคนตายแน่ ถ้าจะตายก็ล่อผีไปไกลๆหน่อยล่ะ ว่ามาสิ ให้ฉันลงรถมาทำไม ถ้าไม่มีเหตุผลที่ดีฉันจะทุบหัวนาย แล้วลากกลับขึ้นไปเดี๋ยวนี้แหละ เกิดเรื่องประหลาดระหว่างทางไปวังเทียนจี มันน่าสงสัยมากนะ เธอไม่คิดเหรือว่าเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับวังเทียนจี เหตุผลแบบนี้เนี่ยนะ แล้วถ้ามันไม่เกี่ยวข้องล่ะ นายเอาชีวิตตัวเองมาล้อเล่นอยู่ซัดๆเป็นนักต้อนวิญญาณจะนั่งเฉยๆรอความตายได้ยังไง เอาเถอะยังไงเธอก็โตแล้ว ตัดสินใจเองแล้วกัน จะขึ้นรถหรือจะตามมากับฉันเลือกเลย ช่างเถอะกลัวว่านายจะตายไม่มีคนเก็บศพให้นะสิ แล้วตอนนี้จะเอายังไง ในนี้มีแต่หมอกมืดๆไม่เห็นอะไรเลย ไม่แน่คนของวังเทียนจีอาจจะกำลังเฝ้าสังเกตเราอยู่ในความมืดก็ได้ มีอะไรปลิวอยู่ตรงนั้น พี่ เงินกงเต็ก เหมือนข้างหน้าจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ เส้นทางอุโมงค์นี่มันแปลกเกินไปแล้ว พวกเจียงเซี่ยวบอกว่าจะลงไปทำธุระไม่ใช่เหรอ ทำไมแสงไฟจากโทรศัพท์ไปไกลเรื่อยๆเลย ไม่ต้องสนใจหรอก ไม่ต้องกลับมาเลยยิ่งดี นี่ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ เมื่อไหร่คนของวังเทียนจีจะมาสักทีวะ ห้องลับแห่งหนึ่ง เป็นไงนักเรียนเตรียมรอบนี้ น่าผิดหวังเกินไปแล้ว เป็นนักต้อนวิญญาณแท้ๆ เจอเรื่องแค่นี้ รู้จักแต่หลบอยู่ในรถ รอคนมาช่วย น่าขำสิ้นดี วังเทียนจี เจียงอวี จะใช้ฟันกัดหรือมือสิกอะไร ก็ต้องทำให้ไอ้ผีพวกนี้มันได้รู้หน่อยสิว่า มนุษย์ไม่ใช่ของเล่นของมัน ใจเย็นน่า ถึงยังไงพวกเขาก็ยังเด็ก แถมยังมีตั้งสองคนที่ย่างก้าวแรกเข้ามาแล้ว ไม่ใช่เหรอ สองคนนี้ชื่ออะไร ฮ่าฮ่า เด็กสองคนนี้ไม่ธรรมดานะ เป็นลูกของเจียงเซิงแน่ เจียงเซิงหมายเลข2ของทีมนักล่าวิญญาณ รุ่งอรุณเหรอ ลูกๆไม่ทำให้เขาเสียหน้าเลย เด็กสองคนนี้ไอ้ซันเอา ใจเย็น นายอาจจะยังไม่รู้ เด็กที่ชื่อเจียงเซียว เป็นลูกบุญธรรมของเจียงเซิง เขามีแค่3ช่องทักษะ แต่เจียงซานเป็นลูกสาวแท้ๆ มี12ช่องทักษะ ลูกบุญธรรม มิน่าล่ะ แต่คนน้องมีตั้ง12ช่องทักษะเชียว นายเป็นคนควบคุมอุโมงค์ใช่ไหม ครับ ส่งผีหมอกสีขาวไปตัวหนึ่ง ฉันอยากเห็นความกล้าของเจียงซาน เหล่าเจียงไม่เอานะเด็กสองคนนั้นยังเป็นแค่นักต้อนวิญญาณฝึกหัดนะ เล่นใหญ่ไปไหม เธอนาฉันมีแผนของฉัน พี่รู้สึกไหมว่ารอบๆมันเหมือนอุณหภูมิลดลง ไม่ใช่แค่อุณหภูมิลดลง แต่มีหมอกปกคลุมขึ้นมาทั้งอุโมงค์เลย ความรู้สึกนี้คุ้นเคยมาก เจียงซานระวังนะ ผีหมอกสีขาวกำลังมา อะไรนะ ผี ไหนบอกว่าเป็นการทดสอบของวังเทียนจีไง ทำไมถึงมีผีระดับนั้นโผล่มาได้เล่า ไม่รู้ตอนนี้มาใส่ใจรับมือกับไอ้ผีนี่กันก่อน มันถนัดลอบโจมตีจากเบื้องหลัง ฝากข้างหลังด้วย ถ้าเจออะไรผิดปกติบอกฉันเลยนะ skill แสงสีเขียวมีเวลา cooldown 1 นาที จะพลาดโอกาสแรกไปไม่ได้ มีทักษะระดับสีเขียวอยู่ ขอแค่มันปรากฏตัวขึ้นมา เราฆ่าได้ทันที